สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับชินาบูซีโอเค <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันใน Light Obby เย้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Obby แบบแสงสว่างกันนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ แต่งตัวจัดเต็มอลังการนะโด กำลังจะพูดเลย พูดไม่ทันขาดคำเดี๋ยวตายก่อนเลย ตายก่อนเลยอันดับแรกจ้ะทุกคน <laughs> ไม่มีสมาธิกระโดดเลยลูก อ่ะกระโดดดีๆนิดนึงโอเคปึ๊บกระโดดแบบนี้ปึ๊บกระโดดแบบนี้อึ๊บกระโดดแบบนี้จึ๊บโอเค โหดูว้าวบันไดสี สีพาสเทลนะคะแล้วก็มีแสงด้วยโอ้มันสมแล้วที่ชื่อว่า Light Obby โอ้สุดยอดมากเลย เฮ้ยดูดิ Obby นี้สวยมากเลย แล้วก็แบบมีความพาสเทล พาสเทลลี่เพราะ ที่บันไดดูจากด่านอื่นแล้วไม่ค่อยมีสีสันแล้วนะ เอิมมันแบบ ปึ๊บแบบนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสร็จหรือยังเนี่ยโอ้โห กระโดดต่อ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 โอเค เรียบร้อย ไปกันต่อเลยค่ะ แล้วเราจะไม่มีวันถอดหูฟังออกกับอมยิ้มเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็คือเราจะไม่เอาเอามันออกเลยจริงๆโอ้ โอเค แต่งแต่งตัวด้วยห้าสิบห้า Robux ก็กลายเป็นชิโนบุได้โอ้เจ๋งมากเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวทางอันนี้มันง่ายเกินไปตรึบ มัน จึ๊บ save ไว้เย้โอ้เย่ นี่มาถึงด่านตรงนี้แล้วโอ้โห ด่านดูทางยาวไกล อึ๊บกระโดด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  โอ้โหไปโลดค่ะไปโลดเออ ซิชิโนบุตายแล้วอ่ะตายแล้วอ่ะ มันยากมากเลย กับการแบบกระโดดโดยไม่มีสมาธิเนี่ยมันยากมากโอเคปิดปิดแท็บโอเค แบบนี้แบบนี้แบบนี้ save แล้ว เฮ้ยมันง่ายมากเลยอะ เอาจริงๆนะง่ายเกินไปหรือเปล่า ปึ๊บ ไหนต้องกระโดดต่ออีกโอเคค่ะเสร็จอีกแล้วนะปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ ทุกคนเราต้องกระโดดแบบนี้เลยนะคะ หลบเลเซอร์เลย เพราะว่าถ้าเกิดเราตายมันไม่ได้ เสียศักดิ์ศรีของชิโนบุเสาหลักแมลงพวกนี้มาก โอเค ไปต่อ ไปต่อเลยจ้า เย่ มาต่อ ปึ๊บ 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 Light Obby มันสุดยอดมาก โอเค Light Obby อันนี้ก็ง่ายๆนะ ทุกคนก็มันแบบมันก็ง่ายๆ โอเค อันนี้มีคนเล่นอยู่กี่คนเนี่ย เออเยอะอยู่นะ มีหลายด่านจังเลย คล้ายๆกับ Cotton Obby เลยอันนี้ อ่า แต่ว่ามันก็จะมีความง่ายกว่า Cotton Obby แบบมากๆมากๆเลยนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่ Obby ให้มาเล่น Light Obby นะคะ เพราะว่ามันง่าย เอ้ย ด่านต่อไปต้องทำอะไรเนี่ย เสี่ยงทายหรือเปล่า ไม่ต้องเสี่ยงทายนะ น่าจะไม่ต้องเสี่ยงทายนะคะ ไปทางไหนดีเอ่ย ขวาหรือซ้ายดี โอเค ไปทางซ้าย โอ้ ก็นั่นแหละ ไปทางที่ตัวเองคิดจริงๆแล้วว่ามันน่าจะไปทางสองทางเลยแหละนะคะ ชิโนบุคนนี้คือแบบพุยดูสวยมากเลย เราดูสวยอะ สวยแบบจนตัวเองจำตัวเองไม่ได้อะว่านี่คือตัวเองเหรอ แล้วคือแบบว่า ตึ๊ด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  ปึ๊บ ชึบ ฮึบ ชึบ
วางตรงไหน
โหดูสิ ทางมันดูยาวไกลมาก โอเค ทุกคนแต่ว่าเราต้องไปถึงให้ได้นะ เพราะว่า Light Obby Light Obby เนี่ยมันเป็นแบบ obby ที่มันดูแบบมันดูง่ายนะคะ ถ้าเกิดเราไปไม่ถึงเนี่ยเสียศักดิ์ศรีของชิโนบุมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะแบบชอบแต่ง costume อะไรอย่างงี้ปะว่าไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดดไปเย้ถึงเวลา ที่จะต้องแบบว่า เรายังไม่ค่อยได้ซื้อทรงผมให้แต่ละตัวละครเลยแต่ว่าตัวเนี้ย เราว่าทรงผมมันสวยสุดแล้วอะเอ้ยเอ้ย โอ้ยอ๋อไม่ได้เหมือนกันเหรอ นึกว่าจะโกงเลเซอร์ไม่เหยียบได้ซะอีกนะเนี่ย โอเค
ไม่ชีวา
จึ๊บ จึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บ
เขา บาเวตา
อ๋อนั่นไง เส้นชัยอยู่ตรงนั้นปะเอ้ย ใช่ใช่ เส้นชัยมันอยู่ตรงนั้นแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระโดดไปเลย ลูกศรสีสวยมากเลยนะคะ ออบบี้นี่ก็แบบมีความสีสวยที่บันไดอะนะ แต่ว่า
เดี๋ยวไปทำต่อ
สีมัน ไม่ค่อยสวยตรงที่แบบสีเทามันเยอะไปหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ถือเป็นแบบออบบี้ที่มันมีแต่แสงสว่างจริงๆดูสิ แสงสว่างเต็มขอบเลย ว้าว สีสวยนะเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยคล่องตัวเลย เดี๋ยว โอเค เอาเป็นคลาสติก thumbstick ดีกว่า
เหมือนกัน
แบบนี้ อ่ะ สวย จอยสวยกว่า จอยสติ๊กมันสวยกว่านะคะ มันจะไม่มีความแบบเหลวแหลก เดี๋ยวก็เละ เออ บ้างนะ โอเค ปึ๊บ สวัสดีค่ะ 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 เฮ้ย นี่มันตัวอะไรกันนะเนี่ย อือหือ เฮ้ย คนข้างหน้านั้นเขาแต่ง costume ฮาโลวีนด้วย สวัสดีค่ะ
เปิดวิดีโอให้แม่ฟังว่า อัดเยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เก่ง
สวัสดีค่ะ คุณ costume ฮาโลวีนค่ะ โอเคค่ะ โอ้โห มีเพื่อนจอย Experience เข้ามาด้วยใน obby แสงสว่างสีสวยอันนี้ โอเค ปึ๊บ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  เพื่อนคะ รอชิโนบุด้วยค่ะ
เราจะกินเหรอ เราจะกินกับหน่อไม้
ปึ๊บ ชิโนบุคือแบบ เฮ้ย ชิโนบุทำมาได้ไกลมากเลย โอ้ เส้นชัยของเราอยู่ข้างหน้านั้นนะคะ ชิโนบุตื่นเต้นมากเลยทุกคน โอเค อย่ารอช้าดีกว่า เรารีบไปถึงเส้นชัยและจบคลิปกันดีกว่า โอเค เส้นชัยของเรา โห ทำไม ทำไมเขาใส่บันไดลงไปข้างล่างนั้นแต่ว่า <laughs> วู้ฮู้ congratulations you won อ้าว ฉันชนะเหรอ เฮ้ย ชนะอะ ชนะแล้วค่ะ แล้วของรางวัลก็เหมือนเดิมอะ มัน โอ้ย โอ้โห วิ่งเร็วมากเลยอะ วิ่งเร็ว อู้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 อันนี้ก็ช้าเกินอีก เออ จะให้เดินไหน เอา speed ยี่สิบห้าพอแล้ว เอาละจ้าทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โอ้ แช่ออนเซ็น อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องใจชาแนลด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ข้างบนนั้นมันอะไร ข้างบนนั้นมันอะไรน่ะ
อีชิโร่เอาเลย
นี่มันไอติม นี่ไอติม ไอติม โอ้โห โหทุกคนดูสิ ไอติมของเราโห ไอติมต่อขึ้นมาสูงเชียวนะ <laughs> สำหรับวันนี้ชิโนบุโอ้โอ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ ค่ะ จะ จะค้าค้าไปถึงไหน เบลักนะ โอเค บ๊ายบาย ก็มาเกิดตรงจุด save เนี่ย